โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ค่ะ
มินว่ากางเกงมินแม่งโคตรจับเลย
ขาดอีกสองคนปะ
ขาดอีกหนึ่ง
มาหน่อยเร็ว
ไปแล้วก็ใครอีกคนนึง
ไป
ไปกับไว้พอดีเลยครบ ไม่มีกล่องมีเพนแบ่งไหมครับ
ใกล้ถึงมะพร้าวแล้วใกล้ๆกัน
ไม่ดี
เกลมีเกาะแบ่งสักสองตัวไหมครับ
สองตัวเหรอ
ใช่
คือหนูมีนะแต่ว่า จะหมกแล้ว
โอเคไม่เป็นไร มีเพนไหมมีเพนไหม
ไม่เหลือแล้วนะ
โอเค
คือมีให้ยืมได้แต่พี่ให้กลับอย่างเงี้ยได้
ได้
ว่าไง
เขาใช้อีโมดได้
โรคจิต
โรคจิตโทรมาเหรอ
ใช่เหรอ
น่ากลัวมากน่า
เสียงโรคจิตเป็นไง
แล้วก็หงายเงี้ยแล้วก็วาง
ใช่เหรอ
ใช่
โรคจิตน่ากลัว คนแบบนี้มันยังจะมีอีกเหรอ
ให้มันโทรมาเบอร์มินมา มา บอกแล้วเดี๋ยวมันโทรมาหามินก็ได้มินจะเป็นคนรับ damage ทุกอย่างเอง เฮ้ยใครอีกคนนึงอะ อยู่ไหนอะ
อีโวเขารับกันคันเท่าไหร่
เป็นใครอีกคนเนี่ย
พี่อีโวเขารับกันคันเท่าไหร่
แปดนุ่น
แม่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยไปจุด10
อยู่ไหนกันล่ะทุกคน
นี่ครับอยู่ในพุ่มข้างบน กล่อง
ฮะ พี่โทรมาทำไมก่อน พี่กาเลนโทรมาทำไม
กาเลนมาเป็นโรคจิตไง
พี่มิน
ว่าไง
พี่การเลนมันบอกว่าเหนื่อยปะแชทหนักขาหนักขวาเนี่ยวันเนี้ยมันบอกเงี้ย
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไอตัวเงินตัวทองพี่มันเห่าอะไร
ฮะ มันคือเบบี้บาร์แก้วน้องตัวเงินตัวทองอะไร
ไม่ใช่พี่ ของหนู
หนูไม่เจอว่ามันคือพุ่มไหนอ๋อหนู
ฉลามนะมันปากหมาเกิน
อุ้ยอีฟ้าหนึ่งของพระจันทร์
ใช่
หนักขวาแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็วันนี้ไง
แชทหนักขวาไงคือเขาไม่ตอบอ่ะ
อุ้ยเขาไม่ตอบหนูเหรอ
ใช่มันซ้ำเติมหนู
บางหน้า
ไม่ตอบหนูเหรอ
เฮ้ยพอดีแชทพี่หนักซ้ายอะดิ
ข้างหลังเรานะ
จ้า
เพราะทีไม่มีแชทให้หนักเพราะว่าเราฟอร์มไอจี
ไม่ยอมตอบเขาไง
ไม่หนักซ้ายพี่นั่งที่นั่งคนขับ
ฮะ
ที่นั่งคนขับฝั่งสองคน ก็หนักไปทางซ้าย
ในพุ่มไม้มีนะ
ต่อยหนูหน่อยต่อยหนูหน่อย
สีน้ำเงินนั้นอีกแล้วเหรอ
ต่อยคนที่ไม่ได้ถือหมัดอะมาต่อย
คุณหนูอยากซื้อก่อ
เบบี้บีเตรียมถากหญ้านะ
พี่หนูอยากซื้อก่อไม่มี
ซื้ออะไรซื้ออะไร
ไม่มีก่อใช้แล้วอ่ะในตู้เหลือ15ตัว
อุ้ยวันนี้มินเสียดายมากมีคนจะมาขายมินใช่ปะแปด rate 8,300ตัวแต่มินรับไม่ทันไอ้เหี้ยไม่งั้นมีกำไรเอ้ยไม่ใช่ไม่งั้นนี่มาแบ่งขายคนในแก๊งแล้ว
พี่มิน8,000เดี๋ยวเขาขาย rate 7,000
7,000ได้ไหม
เอาอะไรมา7,000น้องพี่อยากขาย
7,000ได้ไหม
ไม่มินขายอ่ะ9,000นะมินขายไปแล้วอ่ะมินขายไปหลายร้อยตัวนะ rate 9,200อ่ะ
มีคนรับทำไมได้ไม่มี
เยอะมากมีคนรับเยอะมากเพราะว่ามันขาดแคลนเนาะ
เอาแล้วทำไมเราไม่ครบอ่ะไหนบอกว่ามี6อ่ะ
แต่โอเคไม่น่าจะปล่อยให้เก็บหรอก
เรามี5ได้ไงอ่ะไหนบอกมี6
มี
มาไม่ทันคนหนึ่ง
มีในย่าข้างหลังอ่ะ
โอเคลงมาปิดแล้วเห็นไหม
ไม่ใช่ RK LK
โอเคมึงอะหูไม่ดีเพื่อน
มึงอะพูดไม่ชัดเพื่อน
กูอะพูดชัดแต่มึงอะแก่แล้วเข้าใจหู
ไม่เราไปปิดสีน้ำเงินไป
ไปเดี๋ยวเปิดไป
เปิดให้สวยๆนะ
พี่ปิงพี่ปิง
เขาหนีพี่เขาหนีไปแล้ว
มี
เขาเก็บอยู่อ่ะ
ไป
เขาเก็บนานแล้วนะ
เฮ้ยไปเร็วๆไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ทันเมื่อกี้เขา cancel ไปแล้ว
เร็วเร็วลง
พี่มาดิมาดิหนูเอามีคนมา
ไป
แค่ละ
สวย
อุ้ยมีคนขึ้นไป
ระวังนะ
เนินนะระวังข้างบนนะ
ระวังเนินใช่ระวังเนิน
ไม้เขาโคตรแรงอ่ะ
อีเหี้ยมันร้อนอะไรตอนนี้เนี่ย
ไม่มีไอติมอีก
ไม่มีไอติมอ่ะเกียวมีไอติมป่ะเกียวมีไอติมป่ะ
พอดี
ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีไอติมอ่ะไม่มี
ปั๊มยาว
เฮ้ยเพื่อนเราโดน
เอ้า
ใครลงไป
พี่ไปตอนไหนอะ
เอาพี่ไป
ไปชุบไปชุบไปชุบคนหนึ่งชุบคนหนึ่ง
อ๋อสวยเพื่อนเราโดนปะเหี้ยโดนกันหมดอุ้ยมีคนมาซ้อนชุบแล้วชุบแล้วแคนเลยแคน
เค
เอ้าบอกให้แคนชุบอีกทำไม
ไม้นัวไปไม้นัวไปสวยสวยครับสวยสวยสวย
สีข้างหลังมีดเบิร์ดมีดเบิร์ดหน่อยมีดเบิร์ดหน่อย
ไหน
ถ้าไม้เข้าเข้าเลยไม้เข้าเข้าเลย
มันมีคนข้างล่างอยู่นะสีเทา
เกียวค่ะ
ระวังนะในพุ่มเยอะนะ
นี้ไว้อยากให้เขามาชุบ
เล่นโซนเล่นโซนเล่นโซน
พี่เราพี่
ตามปิ้งมานะสีเขียวอ่ะเกลระวังนะมันเป็นเนินเกล
มันเป็นพุ่มด้วยอ่ะ
เขาชุบเพื่อนเขาชุบเพื่อนนะเขาชุบเพื่อนนะเขาเก็บด้วยถ้าเราลงไม่เห็นปะเขาชุบข้างล่างอ่ะ
มันเป็นเนิน โอ้ เหี้ยน่ากลัวจัดเลยกูเล่นไม้แล้วกูไม่เล่นแล้วมีดโอ้
ออกออกออกอย่าเล่นเนินออก ชุบเองไปเล่นชุบเองไปเล่น
มันเป็นเนินอ่ะ วิ่งสไลด์ไปดิ
โอเคโอเค
พี่เล่นไปเลยพี่
เล่นเล่นให้เล่นเล่นให้
LK ลง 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 LK ลง
พี่เก็บให้หมดมีสีเทาข้างหลังคนนึงเห็นไหมเขาไปชุบเพื่อน
เชอร์เขาจะชุบเพื่อน
เล่นสีเทาให้หมดก่อน
สองคนสองคนเก็บให้หมดเก็บให้หมด
โอเคเขาเก็บอยู่นะ โอเคเขาเก็บอยู่ กูโดน กูไม่รู้ เขาแคนแล้วปะ
เล่นระวังเนินเพื่อน
เหมือนเราเล่นกับทุกตี้อ่ะ
กันหน่อยพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังกัน
กันหน่อยกัน
เล่นเล่น
กันหน่อยกันหน่อยโอเคเก็บนะ
ไปปิดตัวชุบอุ๊ยแม่แล้วตรงนี้เขาก็หลีกอะดีน่ะ อ๋อมีสีเทาอยู่ข้างล่าง เฮ้ยเพื่อนโดน เพื่อนโดน โอ้มันเป็นเนินพอดีอ่ะ เพื่อนเห็นเปล่าวะ อ๋อเพื่อนมาละ ฟรีแล้วไงมาเล่นเองไหม มาเล่นเองนะสมัครแล้วก็มาเล่นเองทีหลังอ่ะ
ชุบอยู่พี่ชุบอยู่ ชุบอยู่ชุบอยู่ ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบต่อเพื่อนด้วยชุบเพื่อนต่อด้วยชุบเพื่อนต่อด้วยนะชุบเพื่อนต่อด้วยแล้วก็รีบลงไปนะพี่
มาว่าคนอื่นเขาอ่ะ มีคอมเหมือนกูเปล่าไอ้สัตว์ ไม่คือไม่ให้กำลังใจแล้วก็มาบั่นทอนคนอื่นเขาเว้ย
เจอแล้วนางฟ้าที่จริงใจ
ชุบเพื่อนต่อชุบเพื่อนต่อ
หนูไม่มีเพนไม่มีก่อเหลือแล้วอ่ะ
พี่มาเอากระเป๋า
ให้กันไปก่อนเดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้ให้กันไปก่อน
ฮะ
6 7
AED หมดแล้วนะมีไหม AED อ่ะใครไหม
มินมี มินมีมินมีเดี๋ยวมินชุบให้
ขอบคุณ
ถ้ามินไม่ตาย
โอเค
เอา ไปไหน
ลงไปเล่นลงไปเล่นลงไปเล่น
คือหนูไม่อยาก stream แล้วก็เล่นแล้วก็เป็นแบบเนี้ยพอหนูเล่นแบบ คือหนูไม่ได้สายแบบนี้อยู่แล้วทุกคนก็รู้อ่ะ หนูไม่ได้เป็นคนหนูไม่ได้สาย เล่นอยู่แล้วอ่ะแล้วจะให้หนูไปเก่งเหมือนกับพวกเขาได้ไงอ่ะ หนูไม่เข้าใจอ่ะ
การให้หน่อยเลยการให้หน่อยเลยการให้หน่อยเล่นเล่นเล่น
ทิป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 พี่รังล้อทิปทิปเฮ้ยทิปพี่ มีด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 เอามีดมีดมีดเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยไปเลยไปเลย ผม
ไอ้กูขอไอ้
ชื่อขึ้นหล่อสุด หล่อสุดอย่าทำกันอย่างนี้ ก็ได้ก็ได้
เอ้ยขอไม่ผม
เฮ้ยพี่เดี๋ยวไม่ทัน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  จุดไปสอง
เอ้ยกูเอาไปเยอะอยู่นะเมื่อกี้ เห็นไหมกูบอกแล้วเห็นปะชุบกูนี่คือบินร้อยนะ
ผมหาจังหวะอยู่ไงเมื่อกี้ผมใช้แผนซ้ายขวานะกับพี่ติ๊ก เจอแผนซ้ายขวาไปยังงงอ่ะ
อะไรกูชนะแต่บอกว่ารังแกผู้หญิงเวอร์เอ้า หญิง
ใครพิมพ์อ่ะผู้หญิงอีกแล้วเหรอ
คนข้างบนน่ะ
คือบ้าแต่ผู้หญิงอ่ะช่วงเนี้ย เป็นไรอ่ะ สีเขียวแม่งโดนมาเชคีแล้วมาเชอย่างแรง เกิดพี่ติ๊กเอามาเชกับเบิร์ดกับผมแม่งน่าตายไปอ่ะ80
หนูไม่ได้หมายถึงหนูคนเดียวเอาจริงอ่ะ มันเป็น ทุกคนแหละไม่ว่าสตรีมเมอร์คนไหน
เฮ้ยพี่เป็นไรพี่ติ๊ก ไม่พังเหรอ
เจอนะเจอกัน
ฮะ คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เราเป็นคนดูอ่ะเราควร เม้นให้กำลังใจเขาไม่ใช่ไปเม้นกดดันเขา แล้วไปเม้นว่าเขา เราก็ มีความรู้สึกเหมือนกันนะเว้ยทุกครั้งอ่ะ
ไหมครับ
เราไม่ได้เก่งไงเรารู้ว่าเราไม่ได้เก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยให้เราไปเก่งเหมือนคนอื่นเขามันไม่ได้เว้ย หนูก็เล่นได้ตัวเท่าที่หนูทำได้อะ
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ ลงมาตาย
เมื่อกี้กลัวไป6หัวทั้งหมดเลย งอม ไอ้ตัวเล็กไป ตัวเล็ก
ไม่ได้ตั้งใจลงมาตายเขาจะเก็บกล่องต้องไล่เขาออก
เก่งแล้ว
ไอ้ว่าไม่ใช่น้องหน่อยในวอลอย่าเพิ่งเมินดิ มีอีก ฝั่งไหนเอาซ้ายหรือขวาเจ๊ ตรงนี้มีใครจะฉีดยาไหมครับ
ฉีดยาครับ
ครับ
ฉีดยาครับ
คิวได้ไหมนะ เดินเลยครับ
ฮัลโหลครับน้อง
ตามไปเอาใหม่เก่งแล้วครับ เก่งแล้วทุกคน เราโดนเยอะด้วยเมื่อกี้
เดินเลยครับ วิเชอร์เดินมานี่เลยก็ได้ครับ เดินมาดูเคสหน่อยเลย แล้วครับเดินได้เลย
รถลบอ่ะ
ครับ ไปครับ ยังเยอะ ไม่ขวาเข่าซ้ายหรือเข่าขวา
ไม่ขึ้นไปชุบมาแล้ว
เจอใช่ไหมคนนี้ฉีดยาใช่ไหมครับ
ครับ
ครับขายไส้บินนะครับ
รถลบอ่ะทำไงดีเนี่ย
อ้าว
เรียบร้อยครับ
หาติดรถ
เรียบร้อยครับ